มาครับมาพี่น้องมา กินข้าวต่อ แมงวันมาเพราะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกน่าเลย
ก็จะมีอันนี้มันไม่มี แมงวันเขียนงัว
เมื่อยเจ้าบ่เนี่ย เมื่อยเด้บ่เนี่ยยิงเขาเสียพันตัว <laughs> ได้ เฮ็ดอูหน่อใหม่บ่ใครคนเฮ็ด โอ้ สุดยอดมาตัว พี่น้องครับ คุณพัญญาทำ อูหน่อไม้ ครับ คุณใส่กะทิไหมไม่ใส่ บ่ใส่ว่าทำพี่น้องไม่ใส่
มา
นี่กำลังจะป้อนเด็กได้ปลาหมึกกินเข้าไปอีกโอ้ คัก เฮ็ดเบียกไม่เมื่อยนี่ ด้วย นี่ครับมานา ง่ายๆ
มากๆอันนี้บอกเรื่องพอดี ยังว่าตลาด70 70ขายหาแค่
เกิดการยากกันนะครับ
เขาบ้านได้เกิดยากแล้ว
พี่น้องครับ
แม่นั้นเป็นคนยาก
ข้าวเพิ่งหวานเลยครับ
ทำอะไร
ตกลงเราจะขายกันแล้ว
เวลาพูดอะไรอยากจะอย่ามาเว่าขาดแหม เจ้าของเป็นคนมาเว่าขาดผู้อื่นแหม
แกก็เป็นของแกอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็บอกว่าให้มักน้อยไว้ก่อนคือย่ำถืออันสื่อเลขเฮียนถือเลขก็ถือดอกเนี่ยว่าเฮ็ดหยังอย่างนี้ด้วย
เนี่ยครับ ตอนนี้นาก็ปั่นเสร็จแล้ว ประมาณ 10:30 นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอา ถั่วลายเสือ คุณยายบอกว่าจะปลูก กำลังขุดยายปลูกอะไรครับ
ปลูกแตงโม
คุณยายปลูกแตงโม
ผักหอมด้วย
ผักหอมด้วยก็ปลูกทิ้งไว้ฮะ คุณยายบอกว่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงกลับแล้ว เดี๋ยวจะพาเด็ก เดี๋ยวพาชิงตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ผมว่าก็ว่าจะไปตัดผมด้วย อุตส่าห์อาบน้ำ สระผมแล้วนะเนี่ย เหงื่อออกอีกแล้ว เดี๋ยวตัดต่อเสร็จนะครับ ก็จะ เอาไปให้คุณยายดู จะได้เป็นดาราละ ดาราในช่องตัวเองนี่แหละ <laughs> โดยมีผมแหละเป็นคนถ่ายให้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะฮะ ที่ช่อง แม็คเบฟ Channel นะครับ ทั้งทาง YouTube และก็ทาง TikTok นะครับ วันนี้ขอตัว ไปทำภารกิจต่อ สวัสดีครับ